สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกับมือพิณฮ้างๆอีกคือเก่านะครับ มื้อนี้ ก็คิด รำลึกความหลังนะครับ ไปเห็นวิทยุ ในการหัดพิณสมัยแต่กี้นะครับ <laughs> มันบ่มี YouTube มันบ่มี มือถือนะครับ มันก็บ่ทันสมัยก็มีแต่ วิทยุ ผมเฮ็ดจั่งใดว่าติ ผมก็มีพิณอยู่ตัวหนึ่งนะครับ สมมุติว่าพิณตัวนี้ นะผมก็สิ เปิดวิทยุมาแล้วก็ หมุนหาเพลงนะครับ หรือว่าหาเสียงพิณแล้วก็ ตั้งสายพิณใส่นะครับ แล้วก็สิดีดนำ ไปนะครับ สิเฮ็ดจั่งใดนั้นก็ มาลองเบิ่งกันเลยนะครับ เริ่มแรกผมก็เปิดวิทยุขึ้นมาครับ
ก็มาเที่ยวได้ที่จังหวัดบึงกาฬนะคะ
ก็หมุนไปครับ
แฟนสาวไป
หมุนจนกว่าสิหาเพลงหรือหมอลำนะครับที่มัน มีเสียงพิณนะครับ
อาหาร
เสียง วิธีการ
ลองหาเบิ่งครับ มีบ่น้อ มีบ่น้อ
ผู้ใด
ลองเพลงนี้นะครับแล้วก็สิตั้งพิณ
มีรัก ก็ให้เป็นรักที่เข้าใจ
ตั้งเสียงพิณให้เขา
พบแต่สิ่งดีตลอดปีตลอดไป ขออวยพรให้ จากหัวใจคนฮักแพง ดีมีแฮ
พอดีนะครับ
ดีมีแฮ ดีมีแฮฮักแพงแบ่งปัน สายใยฮักมัน อย่ามีวันเปลี่ยนแปลง มาเด้อขวัญเอ้ยมาอยู่คุ้มครองเบิ่งแยงนำฮักนำแพงเติมแต่งหัวใจทุกคนเติมฮักเติมแพงแต้มแต่งหัวใจทุกคน
ก็สิประมาณนี้นะครับก็สมมุติว่าเพลงนี้จบก็ หมุนไปช่องใหม่ หาเบิ่งช่องใหม่นะครับ ส่วนมากก็สิเป็นหมอลำ ลำเพลิน ลำเต้ยนะครับ
ไปทิม
มันไป เบิดมื้อเบิดวันอยู่นั่นล่ะ ยามไปเลี้ยงควายนะครับ <laughs> เพราะว่ามันบ่มี YouTube นะครับสมัยกี้ ถ้า อั่น เปิดพ้อเสียงพิณดีใจหลาย
เอ้ยสา
ลองเพลงนี้
สงสารหัวใจ หากอายบอกเคยวางเว้น แต่อายบ่เคยมองเห็น หัวใจ ภักดียาวนาน เห็นมันมักหน้า พวกเย้ยสายตาทุกวัน อยากสิขอบใจถอย แต่เหมือนน้ำตาลงหัน ใจห้อยอกหักไม่ยอมรับความเศร้าเอ่ยสาละวันเอ่ยสาละวัน เอ่ยสาละวันเอ่ยสาละวัน หัวใจแอบฮัก มันบ่รู้จักก็เลยอย่าซึมเศร้า จนเจ็บดวงใจถือว่าฉันลำบาก หากมีเต็มใจเศร้ากอดแต่เงาก็พอใจเอ่ยสาละวันเอ่ย เอ่ยสา ละวัน เอ่ยสาละวันเอ่ย เอ่ยสา ละวัน หัวใจแอบฮัก มันบ่รู้จักก็เลยอย่าซึมเศร้า จนเจ็บดวงใจถือว่าฉันลำบาก หากมีเต็มใจเศร้ากอดแต่เงาก็พอใจเอ่ยสาละวันเอ่ยสา ละวัน เอ่ยสาละวันเอ่ย เอ่ยสา ละวันเอ่ยสาละวันเอ่ยสา ละวัน เอ่ยสาละวันเอ่ยสา ละวัน สงสารหัวใจ ทำยังไงดี
<laughs> อันนี้ก็
มันมีวิธี
หมุนไปเรื่อยนะครับ หาไป จนกว่าสิพ้อช่องหมอลำ
ไม่คิดดอกเบี้ย
แน่ หรือว่าเพลงลูกทุ่งก็ได้นะครับที่เรามัก
สาวลาวใต้เฮ็ดบาปหัวใจอ้ายแท้นอ สัญญาที่ด่านตมช่องเม็กว่ารอ บ่มีค่า ลางานเมื่อบานปากเสกคราวนั้น นั้นวันกลับมาทิ้งบ่าวอุบลคนคอยสัญญาสิเป็นบ้า ทำใจ กระโดนพอได้
ก็มีประมาณนี้นั่น
จากของชีมูล
นั่นนั่นนั่นเห็นแล้วเห็นแล้ว
นพพรศิลโกขอขอไปเชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
<laughs> เห็นช่องหมอลำแล้วตั้งสายบัดนี้
โอ้ย สูงเอ้ยสูงโอ้ยเปิ้นว่ามันยังซาสิสูงมาดอกยังวาม ขั้นสูงสร้างยางย่นโยนสูงคนยางแนวแนวสูงแมวยางไว้ไป ขั้นสูงไกยางโอกนโอกนบัดสูงคนอีดอก เจ็ดใจถึง คมบ่ลง คมบ่ลง โอ้ยโอ้ ย ลา บัดนี้ก้าวถึงราชาเจ้าเมืองที่
<laughs> ก็ มีประมาณนี้นะครับ ตัวใดเรามักเราก็หมุนไปเรื่อย
พี่น้อง
เพราะว่ากรุงเทพ
เพลงเก่าเก่านะครับ
สิ้นแววเสียแล้วหัวใจของเรา
น่ะ
สวัสดีครับ ผมสำราญบุญลาคงสิจำกันได้เนาะครับ ผลงานเพลง เขามีอะไรกันแล้ว แบกช้ำตามรัก นักเลงอกหัก และก็อีกหลายๆผลงานก่อนล่ำครับมื้อนี้ผมก็มีแนวดีๆมาฝากพี่น้องไทยบ้านเฮาครับ
โฆษณา
เขาได้
ดังเข้าไปแล้วมันทราบได้ขนาด
อ้าว
ได้มาตร
105. ของโลกคนใด
แม่สมติ
ส่วนมากก็สิเป็นเพลงลูกทุ่งแล้วก็หมอลำนะครับ อันนี้ก็คือสื่อการเรียน <laughs> ในสมัย ในยุคก่อนก่อนนะครับ ก็คือฟังจากวิทยุนี่ เพราะว่าก็ด้วยข้อจำกัดทางเทคโนโลยีนะครับ มันก็เลย แบบว่า เป็นไปในตัวนะครับ เช่น การฟัง การตั้งสายว่ามันตรงกับเพลงบ่ มันตรงกับกลอนลำบ่ นะครับ แล้วก็โดยบ่ต้องใช้ tuner นะครับ เป็นการฝึกหูเราไป ในตัวนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือสมาธิเราก็สิมีนะครับ เพราะว่าการเรียนพิณในสมัยก่อน เรามีแต่ตัวเดียวนะครับ ก็คือวิทยุนี่ สมาธิเราก็สิจดจ่อไปแต่ในวิทยุ ส่วนถ้าในปัจจุบันเนี่ย มันเป็น YouTube นะครับ เรากดเข้าไปเบิ่ง มันก็สิมี สมมุติว่าสอนพิณออนไลน์นี่ มันก็สิมีหลายครูบาอาจารย์นะครับ กดไปเบิ่งคนนี้ เฮ้อ เป็นตาน่าสนใจ กดไปเบิ่งเรื่อยๆนะครับ เฮ็ดให้สมาธิเราบ่จดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง นะครับ มันก็เลย มีข้อดีแล้วก็ข้อด้อยนะครับ อันนี้คือกัน แต่ว่าวิทยุนี่ก็สิมีข้อดีก็คือ เป็นการฝึกหูเรา ฝึกสมาธิ แต่ว่า สิ่งที่เราต้องการนี่ มันหายากนะครับ สมมุติว่าสิต้องการช่องหมอลำ หมุนจั่งใดก็บ่เห็น ลางบางเทื่อนะครับ แต่ว่าบางตอนใด คือเราฟังฟังไปนี่เขาเปิดหมอลำมานี่ สมมุติว่าเขาเปิดหมอลำ มันถูกใจเรา เราอยากดีดพิณใส่ ก็ไปจับพิณมาตั้งสายแล้วก็ดีดไปนำเขานะครับ อันนี้เว้าถึงยุคก่อนนะครับ ก่อนที่สิ มี YouTube นะครับ ก็ ถือว่าเล่าความหลังให้ พี่น้องฟังนะครับ เผื่อบางคนอาจสิคือกัน โอ้ มาเบิ่งคือกันแท้นะครับ ก็สิได้ เป็น แบบอย่างให้รุ่นน้องนำนะครับ ที่ฝึกพิณในคุมื้อนี้สบายครับ สิ่งสำคัญก็คือเราสิมีสมาธิอยู่กับมันได้โดน ได้โดนบ่นะครับหลายครูบาอาจารย์ หลายออนไลน์มี ทั้งฟรีทั้งเสียเงินนะครับ ก็เลือกเอาตาม ความ เหมาะสม ความสมัครใจ ครับ สำหรับ มื้อนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบุญขอบคุณผู้ที่ ติดตามรับชมมา อย่างตลอดนะครับ แล้วก็ผู้ที่เข้ามาชมใหม่นะครับ ติชมได้เด้อครับที่คอมเมนต์ดีบ่ดีก็ ขอกราบอภัยไว้ ณ โอกาสนี้ครับ สวัสดีครับ